เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
สินค้าดีๆจากฝีมือคนในชุมชนนะคะ มีมาเอ็ดตะโรกันถึงหน้าจอในของเด็ดเอ็ดตะโรค่ะ วันนี้มินนี่อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรสร้างสรรค์อยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณแนนนะคะ เลขาของกลุ่มคุณแนนสวัสดีนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้ที่เรามานะคะ อันนี้คืออยู่คาเฟ่เป็นคาเฟ่ของวิสาหกิจมาเที่ยวได้เนาะชื่อติดเกาะแอดร่องสวนคาเฟ่แล้วก็บรรยากาศรอบๆนี้ลายล้อมด้วยสวนมะพร้าวหมดเลย
ค่ะ
แต่ผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มเอามาแปรรูปทำไมถึงเป็นเห็ด
พอดีว่าคุณพ่อนะคะได้เริ่มต้นทำจากก้อนเชื้อเห็ดค่ะ แล้วเห็นว่าพื้นที่ของสมุทรสงครามเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือเหมาะกับการเพาะเลี้ยงเห็ดด้วยค่ะ
อืม
เห็ดก็คือได้รับน้ำจากความชุ่มชื้นจากต้นมะพร้าว แล้วก็มะพร้าวเนี่ยค่ะได้รับน้ำจากการรดน้ำเห็ดด้วยเป็นการพึ่งพาอาศัยกันโดยธรรมชาติเลยค่ะ ก็จะมีเห็ดเป่าฮื้อนะคะ เห็ดภูฐาน
ค่ะ
เห็ดโคนญี่ปุ่น
อืม
เห็ดหูหนูเผือกนะคะ เห็ดนางรมทอง เห็ดนางนวลค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเห็ดหลินจือด้วยจะปลูกเป็นเฉพาะช่วงค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายจากเห็ดวันนี้น่ากินมากใครที่ชอบกินเห็ดรับรองว่าถูกใจแน่นอน
อันนี้ก็ตัวแรกนะคะจะเป็นเห็ดภูฐานกรอบค่ะ
นี่
ตัวนี้จะเป็นใช้ดอกเห็ดภูฐานเลยค่ะ
ค่ะ
จะทอดโดยระบบสุญญากาศค่ะ จะน้ำมันน้อยค่ะ ดอกเห็ดก็ยังเป็นดอกเห็ดอยู่เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นรสธรรมชาติค่ะ จะใส่เกลือแค่นิดเดียวค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เห็ดภูฐานกรอบตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกินแบบพวกผักทอดเห็ดทอดมินว่าน่าจะชอบ แต่งรสเกลือเนี่ยเค็มนิดๆกรอบฟูเป็นเนื้อเห็ดที่เต็มปากเต็มคำอยู่ เห็ดภูฐานกรอบซองเล็กแบบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ สามสิบห้า บาทค่ะ จะน้ำหนักอยู่ที่ สิบแปด กรัมค่ะ
ถ้าไม่จุใจมีแบบซองใหญ่
ซองใหญ่นี้จะบรรจุ สี่สิบ กรัมค่ะ ซองละ แปดสิบเก้า บาทค่ะ
อันต่อไปอันนี้ถุงใหญ่มาเริ่มเติมน่ากินมาก เป็นข้าวเกรียบเห็ด
ตัวข้าวเกรียบเนี่ยเราจะใช้เห็ดภูฐานทำค่ะ เราก็จะนำเห็ดนะคะกับแป้งมาผสมกันแล้วก็นวดค่ะ เราต้องไปนึ่งก่อนนะคะ
อืม
ถึงจะมาผึ่งให้แห้งแล้วก็นำไปทอดได้ค่ะ
อืมกรอบทะลุทีวีไปเลย <laughs> รสชาติเนี่ยคือกินง่ายนะคะ ออกเค็มๆหวานๆ แล้วก็ไม่ได้แบบมีกลิ่นเห็ดอะไรแรงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยข้าวเกรียบเห็ดถุงใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณแนนคะ
สามสิบห้า บาท
แบบนี้เก็บไว้กินได้นานไหมคะหนึ่งซอง
อยู่ได้หนึ่งเดือนค่ะ
อยู่ได้หนึ่งเดือนเลยนี่อันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นเห็ดสามรสค่ะ ใช้เป็นเห็ดภูฐานเหมือนกัน นำมาปรุงเป็นแบบน้ำสามรสอะค่ะ
อืม
ข้างในจะผสมไปด้วยหอมเจียว แล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีงาเป็นงาขาว
สามรสสมชื่อเลยนะคะ คือออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ค่ะ
เนาะกินง่ายค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย คือเนื้อเห็ดเขาจะหนึบหนึบอารมณ์เหมือนแบบพวกเอ่อปลาหวานอะไรแบบนี้เนาะเหมือนปลาหมึกหวานแต่ว่าทำมาจากเห็ดนะคะ
ค่ะ
เห็ดสามรสแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่
ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ต่อมาข้างๆกัน อันนี้เป็นน้ำพริกเห็ด
ใช้เป็นเห็ดภูฐานเหมือนกันค่ะ ก็จะมีหอมเจียวนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียว มีพริกป่นนะคะ แล้วก็ส้มมะขาม
เนื้อน้ำพริกก็คือจะออกแบบกรอบๆแห้งๆแบบนี้นะคะ มันว่ารสชาติคล้ายเห็ดสามรส แต่อันเนี้ยจะมีความเผ็ดมากกว่า
ค่ะ
อร่อยเลยนะคะ คือไม่ได้มีกลิ่นเห็ดแรงอะ ไม่ไม่ได้รู้สึกถึงเห็ดเลย แต่ว่าได้เนื้อสัมผัสความหนุบหนุบมินว่าจากเห็ด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ รสชาติจะออกเป็นแบบว่าเผ็ดเค็มเปรี้ยวประมาณนี้นะคะ แล้วก็หวานเล็กๆ อร่อยเลยนะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ ดีเลย แบบนี้กระปุกละเท่าไหร่คะ
กระปุกละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ต่อมาข้างๆกัน อันนี้เป็น
แยมเห็ดหูหนูเผือกค่ะ
แยมเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูเผือกเนี่ยจะมีเมือกอยู่ในตัว
อ๋อ
อ่า คล้ายๆแบบเจล
ค่ะ
สามารถนำมาทำแยมได้และรสชาติเนี่ยเขาก็เหมาะกับของหวาน เราจะผสมผลไม้ไปด้วยค่ะ จะใช้สตรอเบอรี่
มันเป็นเจลลี่จริงๆอ่ะ นี่มีเนื้อสตรอเบอรี่มาเน้นๆ อืม
ความกรุบกรุบจะมาจากเนื้อเห็ด
ใช่ คือรสชาตินะคะ ก็คือเป็นรสสตรอเบอรี่เลย ได้ความแบบว่าหอมเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่พีของเขานะเป็นว่าเนื้อสัมผัสอ่ะ อันนี้ได้เนื้อเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแปลก คือเป็นเนื้อแยมที่แบบว่ามีเนื้อให้เคี้ยวอ่ะ หนุบหนับอร่อยมาก แบบนี้กระปุกละเท่าไหร่คะคุณแนนคะ
อันนี้ แปดสิบ กรัมค่ะ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้ไม่ใส่สีเลยนะคะ จะใช้เป็นสตรอเบอรี่เลยค่ะ แล้วก็เป็นเห็ด
และอีกอย่างหนึ่งที่น่ากินมาก แหนมเห็ดค่ะ ชิ้นใหญ่อยู่นะ เปิดชืบดันออกมา เนื้อเห็ดเต็มเต็มคำ แหนมเห็ดเนี่ยนะคะ เนื้อเห็ดมาเต็มเลย แล้วก็จะมีความหนุบหนุบของข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ทำให้รสชาติโอ้โหตื่นมากคือพริกขี้หนู ได้ความเผ็ดความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เค็มนิดๆ ที่สำคัญก็คือกำลังเปรี้ยวอร่อยเลย
เอาไปเก็บไว้ที่บ้านนะคะ อย่างเช่นถ้าเราใส่ในตู้เย็นเนี่ยจะหยุดความเปรี้ยว แต่ถ้าเราเอาไว้ข้างนอกก็คือจะเปรี้ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ อยู่ได้หนึ่งเดือนเลยค่ะ
แบบนี้หนึ่งซองมีกี่ลูกคะ
สิบสองถึงสิบสาม ลูกค่ะ เจ็ดสิบ บาทค่ะ
มาถึงนี่กันบ้างน้ำเห็ดสามอย่าง
ค่ะ จะมีเห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดภูฐานค่ะ แล้วก็เห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะ เอามาผสมกันแล้วมีรสชาติที่ดีค่ะ แล้วก็กลิ่นที่หอมด้วยค่ะ
หมดเลยพรวดเดียว ดื่มง่าย คุณผู้ชมตอนแรกมีคิดว่าแบบมันจะเป็นกลิ่นเห็ดแบบแรงๆอ่ะ แต่ความจริงคือไม่เลย เป็นกลิ่นเหมือนแบบ ถ้าไม่บอกว่าเป็นเห็ดคิดว่าเป็นแบบน้ำเฉาก๊วยเก๊กฮวยใบเตยอยู่ทำนองเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันแทบไม่มีกลิ่นของเห็ดเลย อร่อยมากนะคะ น้ำเห็ดสามอย่างแบบนี้แช่เย็นๆ กินกับน้ำแข็งว่าดี
ค่ะ
เนาะ อันนี้ขวดละเท่าไหร่คะคุณนายคะน้ำเห็ดสามอย่าง
ตัวนี้ขวดละสี่สิบบาทค่ะ
ยกแพ็คหกขวดแบบนี้มีโปรโมชั่นไหมคะ
โปรโมชั่นพิเศษนะคะช่วงนี้ก็จะแพ็คละสองร้อยค่ะ
แพ็คละสองร้อยบาท อ่า เลือกไปได้นะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องดื่มนะคะอีกแบบหนึ่งเครื่องดื่มเห็ดสามชนิดค่ะผสมเนื้อเห็ดตัวนี้เราจะใช้เห็ดเป่าฮื้อแล้วก็เห็ดหูหนูเผือกที่มีความนุ่มคล้ายๆกับรังนกอะค่ะเห็ดยามาบูชิตาเกะนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ผสมเข้าด้วยกันค่ะมาเป็นเครื่องดื่มค่ะ
เดี๋ยวมินเทให้ดูว่าเนื้อเห็ดเยอะมากในนี้ กลิ่นคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้เลยอะ อืม จริงๆ แทบไม่มีกลิ่นของเห็ดเลย กินง่ายมาก อร่อยด้วย หวานๆนะคะ แล้วก็หอมเหมือนเรากินน้ำใบเตยเฉาก๊วยเก๊กฮวยทำนองนี้ แล้วก็เนื้อเห็ดเนี่ยเต็มปากเต็มคำ คล้ายๆกับรังนก
ค่ะ
อ่า แบบนี้ขวดละเท่าไหร่คะคุณแนนคะ
ตัวนี้ขวดละหกสิบบาทค่ะ
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์จากเห็ดทั้งหมดนะคะ ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรสร้างสรรค์ที่อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ซึ่งนอกจากผลิตภัณฑ์แปรรูปแบบนี้แล้วทางกลุ่มมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเห็ดอย่างอื่นขายด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีผลิตภัณฑ์ก้อนเชื้อเห็ดค่ะแล้วก็เป็นเห็ดสดนะคะแล้วก็เป็นเห็ดอบแห้งค่ะเราจะสอนเรื่องการทำก้อนเชื้อเห็ดแล้วก็การเพาะเลี้ยงดอกเห็ดด้วยค่ะเป็นฐานการเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะแล้วก็ใครสนใจเราก็สอนให้ค่ะ
เรียกว่าครบวงจรเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแวะมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่ด้วย
คาเฟ่เราก็จะมีอ่าเป็นเมนูเกี่ยวกับเห็ดค่ะ signature เลยนะคะก็จะเป็น
อื ม
mushroom coffee ค่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นเห็ดค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเพิ่งเข้ามาดูนะ อาจจะจดเบอร์ไม่ทัน ดูรายละเอียดไม่ทันนะคะ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook ของรายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโลได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโลของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติ ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ วันนี้มินนี่และคุณแนนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ อร่อยมากนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกินเห็ดนะ มินว่าต้องโดน
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทยลุ้นทองมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ตัดชิ้นส่วนฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญ เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทร ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสามสี่ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
Amarin Tiwi.